กินยังจ้า เป็นตาแซ่บแท้
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โอ้ ปาดโถ มีหอด
พี่
เท้าเด้
ให้ไล่ให้ไล่
โอ้ปาดโถปาดโถ ให้ไรบ่จ้ากินให้เบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บไหมเนาะ
อืม
กินยังวะติมีหอด ฝาพระบาทเนาะโอ้ค่ะค่ะ แซ่บบ่
อืม
อ่ะตำเนาะ มาเด้อมาเด้อ เยี่ยม ย่างไปเอาถ้วยไม่แม่เนาะ ถ้วยกับจาน มักคำใดเรียกเอาเลย ยาย แซ่บคักกว่าตินี่พี่น้องแซ่บ ผักอะไรอย่างจังอ๋อผักเอาสลัดเด้สลัดกรอบ สลัดกรอบก็มีนะ มาบ้านกินบ่บากบ่ดีนะมาใส่แซ่บ
สลัดกรอบกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ คุยน้ำเนี่ยเป็นแซ่บจ้ะ
โอ้ตัวนั้นไหมล่ะ โอ้ <laughs>
บักพริกตัวซีเด็กก็มีเขาบอกมาคุย
ใช่บุ
มันเติมเนี่ย
ปรุงทันแล้วบ่
ปรุงอยู่ค่ะ แซ่บแซ่บเอาได้พี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะพ่อบ้านก็กินแบบ หนูเป็นผู้ล้างเองแม่
<laughs> หางเนาะ
กันอยู่ละ